จัดให้เลยครับ
โอ
โอเคครับ
โอเค
อะไรล่ะสัก
สวย
อะไรล่ะสักกู
ร้อย
ไปก่อนโอเคไปก่อน
อะไรล่ะครับ
สวย
จัดให้เลยครับ ข้างหลังโล่งแต่เราไม่ยิงของเราคือทำลายล้าง Channel
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
เจอตีม็อบ
อ้าวคุณตี้เหรอ
ตีม็อบพี่ตีอินโดนีเซียพี่นักแข่งของอินโดตีอินโด
จัดไป เดี๋ยวรู้เรื่อง ping หรือเปล่าวะ
ไม่ ping พี่ไม่เท่ามาไม่เหมือนมาเลมาเลโคตร ping เลยพี่เจอมาเลอ่ะ
เหรอของพี่น่าจะ ping 40-50ถ้าอย่างนั้นนะพี่เจอต่างประเทศ ping เท่ากันหมดเลยไม่ว่าประเทศอะไรนะ40-50
กับผมเหรอมาเล ping สุดครับ
อ๋อ โหลดนานแบบเนี้ย ping แน่นอน
โคตรไวเลยตอนนี้ เออแต่ดีนะเล่นในคอม
อ๋อถ้าเล่นในคอม Wi-Fi มันจะ ping ต่างประเทศบางประเทศอาจจะ ping น้อยใช่ไหมเพราะ Wi-Fi มันแรงกว่าเออพี่เล่นเน็ตก็ Wi-Fi นี่หว่า
ใช่ครับพี่ นี่เน็ต
เนี่ย ping 30-40
ผม20
ประมาณเนี้ยมีสวิง50
อุ้ยช้าไป
เอ้ยผมร้อยกว่าเลยว่ะ
เออมัน ping ไง
โอ้โห
สงสัยแสดงว่ามันน่าจะหนักอยู่
จัดให้เลยครับ
โคตรสวยอะพี่ พี่สอนให้ผมด้วยครับ โอ้ยช้าอีกแล้ว
ตบหนึ่งไปเลยเดี๋ยวพี่ซ้อนสองให้
ตบหนึ่งเลยตบหนึ่งเลย
ช้า
บอสฝากซ้อนสองด้วยนะ
ได้ได้ได้ครับ
อุ้ย
ไม่เป็นไร
เรียวตาไม่กด steal เรียวตากดกลางแขน <laughs> เพิ่งเคยเจอโอเค รู้เรื่อง สวย
อ้าวไม่ได้เฉย
พลาดแล้ว
ไม่ต้อง
ล็อก
พลาดแล้วยังไงล่ะพลาดแล้วยังไงล่ะ
พลาดแล้ว
บอสเก็บบอลด้วย
โอเค
โอเค
เหมือนซากุพยายามจะ rebound ให้ได้เลยเนี่ย
ใช่ พี่ไม่ปล่อยบอลช้าพี่เล่นเลยเขา rebound ไม่ได้หรอก
เอ้ย
สู้เขาเจ็ดนายคือความหวังหมู่บ้านยังไงล่ะ
ได้ครับ ได้เอา
どんどん俺にボールを回せ。
จัดให้เลยครับ ข้างหลังโล่งแต่เราไม่ยิงของเราคือทำลายล้าง Channel
โล่งๆเน้น
ใช่เราต้อง
เป็นพังก่อนดิพี่
dunk อัดหน้านี่ไง PG มาว่า
เฮ้ยโคตรสวย
PG มาว่าเอ้ยอย่าบังเดโดตะนายอะไรของนายเนี่ย นี่ไง
นี่ไง
ๆนี่นะ
งงเด้
เก็บไปเลยละกัน
เอองงเด้ เพราะเราเอาจริงยังไงล่ะถ้าหล่อเท่อาจจะไม่ค่อยมีเน้นทำแต้ม นี่ไงล่ะใจนายถึงเหรอ
どんどん俺にボールを回せ。
ตากุสอง สวยครับตากุ
โอเคได้อยู่มี
ดูด้วยใครเก็บบอล
เป็นไรผมมี
โทษไม่ลง
โอเค
ก่อนไปก่อน
บอสเก็บบอลด้วยครับ โอเคครับ
โอเค
เขายังตบไม่ได้หรอบอส standby รอ3ลูกแล้ว
พี่บอสปิงนะพี่
โอเคได้อยู่เพราะว่าโอดะ
倒すつもりなら
มันเก็บบอลมันกด
ตบหนึ่งไม่เจ็บ
死ぬほど練習してこい。
skill ป่ะ
ได้พี่ พี่ผมไม่โดดเร็วตาละ เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่พี่
เฮ้ย
โอ้
ซากุ <laughs> ฮัลโหล อ๋อซากุเขารอทำแบบนี้หรือเปล่า
ใช่พี่
โดนนะเอาดิ โดนนะไม่ถึง
全国ナンバーワンだ。
เอ้ย ดันโอ้โหดันไม่ไป เฮ้ยเร็วเกิน
โอ้โทษโทษมันดีเลยว่ะ
เออใช่มันดีเลย์เล่นยากนะเมื่อกี้พี่ก็คิดว่าพี่ตบโดนไม่โดนนะครับ
เร็วเกินเร็วเกิน
เข้าเลยเข้าเลย
どんどん俺にボールを回せ。
เอาเลยพี่
อะไรล่ะซากุ
สวยครับ
พวกชอบ rebound มันจะโดนแบบนี้
คือทุกคนโดดหมดเลยพี่ตั้มโดดแย่งบอลน่ะไม่ได้โดดตบนะ
ใช่มันจะโดด rebound ต้องโดนแบบเนี้ย rebound ไม่ทันแล้วลิงมันจะได้ก่อน
เออ
โอ้โหล้มเลยว่ะ
โอ้โทษ
พี่จ้วงล้มอยู่อ่ะ
อะไรพี่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
สู้ๆตาเจดมีคนเชียร์อยู่
どんどん俺にボールを回せ。
ไอ้แก๊ปไอ้แก๊ป
อะไรล่ะครับ
สวยครับ
เอาเดี๋ยวดู
อ๋อ
จ้วงรัวๆเหรอ
ดิว่าใครจะ rebound เก่งกว่ากัน
นึกว่าไอ้ตาแก๊ปอ๋อไอ้เกาปะ
ซากุเขากด rebound รัวๆนะครับ อุ้ยล้มอีกแล้วอ่ะ
อืมโทษ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ไม่เป็นไรพี่เผลอล้ม
เป็นเทคนิคเทคนิค
ผิดพลาดทางเทคนิค
よしよし、
เฮ้ยเพิ่งจะส่งบอลได้2
いいぞ。
ทีเอง
เฮ้ยสอง
สวยครับ
สาม
ตัดบอลเหรอโดนไปดิ อะไรล่ะซากุ
ร้อย
อ่ะนายจะ rebound นาย rebound ไปเลยแล้วกันเรา dunk อัดหน้าแล้วกันไม่มีคนบล็อกด้วยสบายแล้วอย่างนี้ เอ้ยอะไรวะ จะ ulti เหรอซากุ
อะไรเล่า
ซากุทำอะไรวะ <laughs> ซากุทำอะไรวะ
เอาเลยพี่
มันต้องมีคนตบแบบนี้
โอ้ยไม่วิ่งไม่ทัน
speed หมดเหรอ
全国ナンバーワンだ。
สปีดหมด
พี่โดนพี่
ตัดบอลไปดิ
สู้อะ
ไม่ได้
ตูดพอยกาทำงานว่ะ
ไม่ถึง
โอ้โทษนะ
俺だって目立っとかなきゃね。
กระโดดบล็อกช้าเกินไปเขาหน่วงเลย
ใช่มันปิงเลยว่ะ
หน่วงร้อย
どんどん俺にボールを回せ。
สวยพี่
โดนแล้วว่ะ
ได้
นี่ไงยืนรอไปแล้วกันทั้งนั้นนะ
สวย
เขาตบไปแล้วอันนี้เขาตบไปแล้วเดี๋ยวเป็นท่าอื่น โอ้โหโคตรน่าได้เลยอ่ะ
สาม สาม
ตำแหน่งไม่ถึงอ่ะตบตัวนี้มันตบใต้แป้นใกล้อ่ะพี่เข้าไปไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรครับ
どんどん俺にボールを回せ。
เฮ้ยระวังรถจ้วง
อะไรไม่ลง สวยครับ
อุ้ย
เฮ้ยพี่โอเค
สวย
โอเค
ไม่ลง
นี่ไงเล รีเอง มีจับบอลแล้วอะ
ลงจ้า
สวยครับ
พี่ว่าไงไงล่ะ
ให้มันจ้วงไปยิงอัดหน้าไปรัวๆ ติดใจจ้วงได้ทีง
เฮ้ยหนึ่งว่ะ
โดดหนึ่งเลยเจ็ดไม่ต้องดาวโดดหนึ่งรัวๆเลยเผื่อพี่ทัน
ผมมีสตินะ
โอเคครับ
โอเคได้พี่
ไปก่อนโอเคไปก่อนไปก่อน
มีคนล้มมันมีคนล้ม ต้องจัดอัดหน้า
ปากุมีน่าจะมีเซนไตแล้ว
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習
ช้าไป
เจ็ดน่าจะมี ulti แล้วป่ะ
คือกระโดดลงมาแล้วมันตกไม่ทันใช่
ได้พี่มันโดดลงมาแล้วมันตกไม่ทัน
ให้เจ็ด assist ให้เจ็ด assist
เอาเลยพี่ ไม่ทันสวย โอเคเมนตีแล้ว
มี ulti แล้วจะใช้ใส่ใคร
จะน่าจะจับซากุ
ใช้ใส่ซากุรอซากุไหมเออ
ได้ ไปเฟดอะลง
โอ้โหลงได้ไงวะ
俺だって目立っとかなきゃね。
ลงแตกนี่ลงแตกนี่แตก
อ๋อโอเค ไม่ได้
どんどん俺にボールを回せ。
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหช่วงโอ้
เฮ้ยได้พี่สวย
โห
全国ナンバーワンナイスパス。
เกือบละเกือบละเกือบละ
โดนพลาดเลยสวยบอส
โอ้โหเก็บบอลโอเค เอาเลยพี่เฮ้ยไม่รู้
เออ
โอเคสวย
ไม่เป็นไรฮะ
เอาเลยบอล
見てやがれ。
เอาเลย
โดนไปดิ
โอเค
また決めたぜ。
โอเค
โคตรโคตรลุ้นเลยวะสู้เขาทุกคนจุน ulti เลยใครยิง ulti ได้เลยจังหวะแรกเลย เออโอเคสวยนั่นแหละบอสสุดยอด
容赦するなよ。
สุดยอดทีมครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นสวัสดีครับไรเดอร์ไรเดอร์พี่ติดไอ้นี่ไว้ก่อนนะติดตัวละคร ยาสึดะไว้ก่อนนะครับขออภัยนะพอดีช่วงนี้มันจะรีแรงแล้วนะวันที่26นะครับพี่ ไม่อยากเอาแต้มไปโยนนะเดี๋ยวรอเขารีแรงเดี๋ยวพี่เล่นให้นะหรือเอาไว้วันไหนไรเดอร์จะมาเล่นสร้างห้องกับพี่อ่ะเดี๋ยวพี่เล่นยาสึดะให้ละกันเนาะเอารุนดังเลยไหม พี่จะไปดังรัวๆเลยไหม
โอ้เกิน 300 แล้ว
พี่บอยโคจิมะรุนดัง
ฟูจิบะบอยทำไว้แล้วไงบอยซิกทำไว้อะ นี่ไงล่ะอินโดนีเซียเหรอเจอไทยแลนด์ปูนปูนเข้าไป